ลุงมนัสตามรอยหนังไทยจากฟิล์มภาพยนตร์ วันนี้เสนอตอนสะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานข้ามแม่น้ำแควสร้างขึ้นโดยกองทัพญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เปิดใช้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก และในเดือนพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สะพานก็ถูกระเบิด เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง รัฐบาลไทยซื้อสะพานต่อ และเริ่มบูรณะในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า แต่ส่วนใหญ่คนไทยจะรู้จักสะพานนี้เพราะหนังฝรั่งเรื่องหนึ่งที่มาสร้างไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อย นั่นคือสะพานข้ามแม่น้ำแคว แต่วันนี้จะพาไปดูสะพานข้ามแม่น้ำแควที่เก่าที่สุดในฟิล์มภาพยนตร์ที่ค้นพบเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม แต่ว่าก่อนที่จะไปดูอดีตของสะพาน วันนี้มาดูเกือบปัจจุบันของสะพานที่ พวกเราเคยไปถ่ายทำไว้นะครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำแควหรือที่ชาวบ้านแถวนั้นจะต้องเรียกว่าเป็นสะพานแควใหญ่นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปเทียบกับฟิล์มภาพยนตร์ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ส่วนคนนี้ก็คือป้าสุนะครับ นักพากย์หนังของเรานะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งป้านะครับ ก็คือป้าแตงคนนี้แหละครับ กำลังนั่งถ่ายรูปที่สะพานนะครับ ส่วนคนนี้ไม่รู้จะเรียกลุงหรือป้าดีนะครับ พี่เทพนะครับ จะถ่ายยังไงครับ ไม่พอใจครับ ต้องขึ้นไปถ่ายข้างบนนะครับ ลุงลุงป้าป้าเหล่านี้ก็จะเป็นนักพากย์ที่พากย์หนังในกลุ่มของเรานะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ขบวนรถไฟซึ่งมาจากสถานีน้ำตก กำลังจะข้ามสะพานนะครับ ก็ต้อง บีบแตรเขาเรียกอะไร บีบแตรเปิดหวูดนะครับ ให้คนเห็นนะครับ แล้วรถรถไฟก็จะเคลื่อนอย่างช้าๆนะครับ เพื่อให้คนได้เห็นบรรยากาศนะครับ คนบันทึกภาพนะครับ พวกเราก็บันทึกภาพไว้ในลักษณะนี้แหละครับ นี่ก็คือปัจจุบันที่สุดของสะพานข้ามแม่น้ำแควที่พวกเราเคยไปเที่ยวแล้วก็บันทึกภาพไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เปรียบเทียบจากฟิล์มภาพยนตร์เก่าปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ในเรื่องสมิงป่าสักนะครับ ที่จะได้ ดูถัดจากนี้ไปนะครับ เป็นหนังซึ่ง จะเรียกว่าเก่าที่สุดนะครับ ที่ไปบันทึกภาพของ สะพานแห่งนี้ไว้นะครับ เพราะว่า สะพานแห่งนี้นั้นบูรณะเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ แล้วก็เปิดให้คน เข้าไปเที่ยวนะครับ หนังเรื่องนี้ไปถ่ายทำไว้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ขอชมนะครับ เป็นฟิล์ม สิบหก มม ซึ่งเห็นบรรยากาศเริ่มจาก ป้ายสถานีรถไฟกาญจนบุรีครับ ซึ่งแค่ป้ายแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่า แตกต่างจากปัจจุบันมาก ตามท้องเรื่องนี้ก็คือพระเอกนางเอกของเรื่องก็จะมาเที่ยวที่เมืองกาญนะครับ แล้วก็มีสถานที่หนึ่งก็คือที่สะพานแห่งนี้แหละครับ ตอนนี้ก็เดินลงจากรถไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดมาที่ตัวสะพานนะครับ เห็นไหมครับ สีของสะพานก็ แตกต่างจาก ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มีบางช่วงอยู่ไกลๆสุดนู้นนะครับ ยังเหมือนกับยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ พระเอกก็คือคุณวสันต์สุนทรปักษินนะครับซึ่งเป็น พ่อของคุณจิตรกรสุนทรปักษินนะครับซึ่ง ทั้งคู่ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ส่วนนางเอกนี่ ยังไม่ทราบชื่อนะครับสองคนนี้แหละครับเล่นเป็นนางเอกนางรองคู่กันนะครับก็ไปถ่ายรูปที่ สะพานนะครับ ให้ดูบรรยากาศด้านหลังสะพานนะครับซึ่งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นี่จะแตกต่างจากภาพปัจจุบันมากนี่คือกลุ่มคนร้ายนะครับที่ จะมาตีรวนกันบนสะพานแล้วก็จะชกต่อยกันบนสะพานนี่แหละครับให้เห็นนะครับว่าสองฝั่งที่มองจากสะพานไม่ว่าจะฝั่งที่มองไปทางตัวเมือง หรือว่าฝั่งที่มองไปทาง ไปทางน้ำตกนะไปทางภูเขา สภาพเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นั้น ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินะครับลองดูนะครับตอนนี้ก็สั่งให้ไปรวนแล้วนะครับดูภูเขาด้านหลังนะครับ พระเอกนางเอกก็ ถ่ายรูปกันสนุกสนานแล้วครับ นี่คุณวสันต์สุนทรปักษินนะครับดูแม่น้ำนะครับ เห็นไหมครับ สองฝั่งแม่น้ำยังเป็นธรรมชาติเหมือนดั้งเดิมนะครับ เห็นภูเขาด้านหลังนะครับนี่ก็เป็นบทเจรจากันนะครับ หนังเรื่องนี้เราเคยทำฉายไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะ ตัดมาเฉพาะตัวสะพานนะครับฉากเดียวนะครับเพื่อ จะเห็นอดีตจากฟิล์มภาพยนตร์ที่ เราบอกเสมอไว้ว่า ไม่มีวันตายนะครับสู้กันแล้วครับ ถีบลงน้ำแล้วครับ เห็นไหมครับ คิวบูสมัยก่อนก็แบบนี้แหละครับ นี่เป็น สิบหก มม ไม่มีเสียงนะครับเวลาจะฉายสมัยก่อนต้องพากย์กันสดๆแล้วก็ตัดสลับมาที่ล้อรถไฟวิ่งเห็นไหมครับตัวสะพานยังบูรณะไม่เสร็จดีด้วยนะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ด้านล่างก็ยังมีแพนะครับแพไม้ที่ลอยอยู่นะครับ นี่คุณวสันต์นะครับ นี่คือหนังไทยที่เก่าที่สุดนะครับที่ค้นพบว่ามีการไปถ่ายที่สะพานแห่งนี้ไว้นะครับคือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เดี๋ยวจะมีเรื่องอื่นๆตามมาอีกครับเราก็จะคัดอีกสักสองเรื่องนะครับเพื่อ ให้เห็นว่าหนังไทยนั้นใช้สะพาน เป็นฉากประกอบภาพยนตร์อย่างไรนะครับก็มาเรื่องนี้แหละครับของคุณฉลองภักดีวิจิตรนะครับในเรื่องทองปี สองพันห้าร้อยสิบหก คุณดามดัสกรวิ่งบนหลังคารถไฟนะครับแล้วก็ครับ ของคุณพรไพโรจน์ครับ เสือสี่แควปี สองพันสิบเก้า สมบัติกับกรุงครับเดินมาบนสะพานครับมี กุญแจมือติดโซ่มาด้วยกันทั้งคู่นะครับเพื่อที่จะ มาหาทางที่จะตัดกุญแจโซ่นะครับ รถไฟมาครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ตำรวจมาครับ ทีนี้ทั้งสองคนก็จะใช้วิธี หนีจากกันแยกจากกันด้วยการห้อยโหนตัวลง ที่รางรถไฟนะครับเพื่อให้รถไฟให้ล้อรถไฟนะครับ ตัดโซ่เพื่อที่ตัวเองจะได้ขาดนะครับ นี่ก็เป็นฉากจำอีกฉากหนึ่งของ หนังซึ่งคนจำสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้ได้นะครับรถไฟมาแล้วครับ ถ่ายมุมไกลนะครับฝั่งนี้ตำรวจวิ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งรถไฟนะครับก็โหนกันอย่างนี้แหละครับแล้วก็ จะตกลงไปในแม่น้ำนะครับ นี่คือ ภาพยนตร์ไทยซึ่งใช้สะพานแห่งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของฉากในภาพยนตร์แล้วทุกคนจดจำนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องเก่าที่สุดที่เราค้นพบมานะครับวันนี้ก็เลยนำมา นำเสนอในรายการลุงมนัส ตามรอยหนังไทยจากฟิล์มภาพยนตร์นะครับ แล้วพบกันตอนต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ